ปมในใจนักกีฬาสำคัญชะไหนวันนี้ คำตอบคือสำคัญมากสำคัญและมีคนถามว่าเอ๊ะแล้วจะคลายปมนั้นที่มันอยู่ในใจให้มันหมดไปได้ไหมคำตอบว่าได้แต่คำถามที่จะถามกลับไปถึงนักกีฬาว่าวันนี้คุณพร้อมที่จะเปิดใจหรือเปล่าที่จะคลี่คลายปมในใจของคุณให้หมดไปถ้าคำตอบว่าใช่ปมนั้นมันหายไปครึ่งนึงแล้วค่ะแต่ถ้าคำตอบที่มันยังลังเลว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรือเปล่าปมเนี้ยมันอยู่กับฉันมานานแล้วและต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่จะทำมันความลังเลสงสัยทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใจที่จะคลี่คลายปมนั้นออกจากใจคุณปมนั้นมันอาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะขยายใหญ่ขึ้น มันก็ยังอยู่ในใจเหมือนเดิมแต่วันนี้อยากจะชวนว่าเฮ้ยแล้วมันมีวิธีในการคลายปมไหมแต่ก่อนที่จะไปถึงวิธีนั้นเราต้องรู้ก่อนว่า เฮ้ยแล้วถ้ามันมีปมที่อยู่ในใจมันมีผลกระทบต่อ ในการที่เราจะเป็นนักกีฬาในมิติไหนบ้างอันแรกเลยสิ่งที่อยากจะแบ่งปันอันนี้คือ ปมนั้นจะส่งผลต่อความสามารถในการฝึกซ้อมและการแข่งขัน เพราะอะไร เพราะปมนั้นที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะเวลาเราแข่งขัน มันจะทำให้เราคิดว่าเฮ้ยจะทำได้หรือเปล่าจะทำได้หรือเปล่ามันจะทำให้อะไรความไม่มั่นใจเกิดขึ้นในตัวนักกีฬาคุณก็จะไม่กล้าตัดสินใจไม่กล้าที่จะเล่นเพราะความมั่นใจที่มันน้อย self-esteem ที่มันน้อยวันนี้รู้เท่าทันแล้วนะสิ่งนี้สำคัญ เพราะถ้ามั่นใจน้อยแล้วมันทำไงสมาธิก็ไม่มีใช่ไหมคะในการที่จะเล่นไม่สามารถที่จะ โฟกัสกับสิ่งที่กำลังทำอยู่นั่นแหละคือการที่มันมีปมอยู่ในใจมันมีปมอยู่ในทางความคิดจงขยี้มันซะแล้วคุณจะไปต่อได้อันที่สองปมที่มันมีผลกระทบต่อในเรื่องของความรู้สึก ของนักกีฬาเพราะความรู้สึกนี้สำคัญมากเพราะมันมาจากความคิดความคิดก่อให้เกิดความรู้สึกเพราะอะไรเพราะหัวของตัวเองที่คิดแล้ว ที่ทำให้เกิดความรู้สึกแล้วก็ไม่ว่าเจอสถานการณ์อะไรคุณก็วิตกจริตอีกแล้วค่ะว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นกับฉันแล้วมันเป็นจุดอ่อนจุดบกพร่องของฉันฉันจะรู้สึกแบบกลัวฉันจะรู้สึกแบบ กล้ากล้ากลัวกลัวแบบที่ไม่กล้าที่จะลงมือทำนั่นแหละคือทำให้ความรู้สึกที่มันเคยแย่ความรู้สึกที่เคยแพ้ความรู้สึกที่ทำให้ ผลลัพธ์ออกมาไม่ดี มันก็จะทำให้คุณไปต่อไม่ได้อันที่สามปมนี้มันมีผลกระทบต่อสิ่งที่คุณกำลังทำปัจจุบัน เพราะการที่เรากังวลกับ อนาคตที่มันยังมาไม่ถึง หรือปมที่มันจมกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว มันก็จะทำให้นักกีฬาคนนั้นไม่สามารถที่จะอยู่ กับปัจจุบันการของการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันได้เห็นไหมคะว่าถ้าเราทำวันนี้ยังไม่ดี แสดงว่าพรุ่งนี้ของเราก็ไม่ดี เพราะบางคนเนี่ยอยากได้อนาคตที่ดีถูกต้องไหมแต่ดันมีปมในใจก็ไม่สามารถที่จะทำอนาคตได้ดีได้ เพราะวันนี้คุณยังทำได้ไม่ดี นี่คือข้อเสียของการที่มีปมในใจ วันนี้ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะว่ามีปมก็ไม่เป็นไร พร้อมที่จะคลี่คลาย ไม่มีปมดีไหม ดี เพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายของการเป็นนักกีฬาอย่างรวดเร็วนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ